สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดถึง trick การปิดเบาะของตัว Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาหลายคนบ่นกันนะครับว่าปิดไม่ค่อยได้ ปิดลำบาก ก็คือเวลาที่เราปิดนะครับ อ่าอย่าเอาเหวี่ยงลงมาเลยนะครับ ให้ปิดเบาๆนะ ลงมาสังเกตเดือยล็อกมันนะครับ มันจะเป็นประมาณตรงนี้ อ่านะถ้าเราเหวี่ยงลงมาเนี่ย บางทีมันจะไม่เข้าไม่เข้าตรงล็อกนะครับแล้วมันก็จะ ปิดไม่ได้ ให้เราค่อยๆค่อยๆนะครับอ่าแล้วก็ดูตรงเดือยตรงเนี้ย นะครับให้มันประมาณใต้ตรงกลางมันนะครับ แล้วก็ค่อยๆปิดเข้าไป อ่าค่อยๆเข้าไปนะครับ แล้วก็กด เนี่ยเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ ติดปิดเรียบร้อยแล้ว อย่าไปเหวี่ยงลงมา อย่าไปกระแทกแรงๆนะครับ เพราะว่าถ้า สปริงที่ล็อกมันอาจจะหักได้แล้วมันนี้ไม่ล็อกล็อกไม่อยู่ก็เผลอลืมตัวไม่ได้ดูเนี่ย กดเข้าไปไม่ล็อกเนี่ยเดี๋ยวของจะหายได้นะครับ ง่ายๆเนาะลองไปทำกันดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบอย่างนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ